รถคันนี้นะครับ มีอาการเวลาเราสตาร์ทเสร็จแล้วเครื่องจะเร่งนะครับเร่งเนี่ยบางทีชนกำแพงเลยเหมือนคันเร่งค้างนี่เลยครับ Click125i นะครับมันมีอาการอีกอย่างผ่อนคันเร่งแล้วมันดับนะครับเดินเบาไม่ได้มีอีกอย่างนะครับ เวลาเราสตาร์ท ต้องบิดคันเร่ง ถ้าไม่บิดคันเร่งไม่ติด รถหัวฉีดปกติแล้วนะครับต้องสตาร์ทไม่บิดคันเร่งมาดูกันใกล้ๆเลยครับเดี๋ยวผมมาถอดตัว U-box ออกให้ดูเลยนะครับว่าคันนี้มันมีปัญหาอะไรนะ อาการนี้ผมก็เพิ่งเจอ2คันนะทุกใครเคยเจอหรือเปล่านะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังได้เลยนะยก U-box ออกก่อนนะครับดูใกล้ๆนะครับผมเจออาการนี้นะครับแล้วผมแก้ด้วยวิธีนี้นะใครเจอแล้วมีปัญหาแบบนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังได้เลยนะครับก็คือ1นะครับสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วเครื่องมันเร่งเองนะครับเหมือนคันเร่งค้างแบบ ต้องเบรกเลยนะตัวที่มีปัญหาเพราะตัว จะเป็นเซ็นเซอร์ตัวนี้หรือเขาเรียกว่า solenoid valve นะครับตัวนี้ผมก็ได้ทำการนะครับ ถอดมาล้างนะล้างเหลือเร่งๆเร่งๆก็สกปรกนะฝุ่นตามไส้กรองนะครับตามหม้อกรองอากาศก็สกปรกเยอะแยะเลยนะอาการเร่งหายไปนะครับแต่ว่ารถเดินเบาไม่ได้ดับนะครับ ผมก็เลยได้ทำการเปลี่ยนตัวนี้เลยครับ solenoid valve นะครับตัวนี้ครับทำหน้าที่ควบคุมรอบเดินเบา ราคาค่อนข้างจะแพงอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูนะครับว่ามันจะหายหรือเปล่านะลองสตาร์ทกันดูเลยนะ เปิดกุญแจสตาร์ท ปกติรถรุ่นพวกนี้มันจะเร่งขึ้นมาก่อนหน่อยนึงนะครับเหมือนกับว่าโช้คทำงานใช่ไหมนะครับแล้วก็จะคุมรอบต่ำลงไปปุ๊บเป็นรอบนิ่งปกตินะเดินเบานิ่มปกติแล้วนะครับ สรุปแล้วอาการนี้ ก็คือ solenoid valve นั่นเองนะครับ